กรมการค้าภายในสั่งให้สมาคมร้านขายยาขอโทษก่อน แล้วจะอนุมัติหน้ากากอนามัยให้ กรณีที่นายเทพรักษ์ประธานสภาที่ปรึกษาสมาคมร้านขายยา ออกข่าวประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ 8 มีนาคม ระบุว่าตามที่มีข่าวปรากฏทางโทรทัศน์หนังสือพิมพ์วิทยุว่า กรมการค้าภายในได้จัดสรรหน้ากากอนามัยให้แก่สมาคมร้านขายยา วันละ 25,000 ชิ้น เพื่อจำหน่ายกับผู้ที่ต้องการนั้น สมาคมร้านขายยาขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่า จนถึงขณะนี้สมาคมยังไม่เคยได้รับหน้ากากอนามัยจากกรมการค้าภายในเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้นเพื่อความยุติธรรม ตลอดจนลดแรงกดดัน และเพื่อให้สมาคมร้านขายยาที่มีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศ ช่วยลดช่องว่าง ช่วยแบ่งเบาภาระทางราชการ ในการป้องกันไวรัสโควิด -19 สมาคมร้านขายยาขอเรียกร้องกรมการค้าภายใน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการตามที่ปรากฏเป็นข่าวด้วย จะเป็นพระคุณยิ่ง ต่อมาเภสัชยากรหญิงจิดาภาชัยสิทธิ์ ผู้ประสานงานสมาคม ส่งหนังสือมาถึงสมาชิกว่า สมาคมได้ประสานไปขอความอนุเคราะห์กับกรมการค้าภายใน ในการเป็นตัวกลางช่วยกระจายหน้ากากอนามัยให้ประชาชน ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ในโรคต่างๆ ที่มีการติดต่อไปยังผู้อื่น เช่น โรควัณโรค ไข้หวัดใหญ่ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เบื้องต้นทางสมาคมได้รับการจัดสรรหน้ากากอนามัยจำนวน 15,000 ชิ้นต่อวัน ในราคาชิ้นละ 2 บาท และกำหนดให้จำหน่ายในราคาชิ้นละ 2.50 บาท หากจำนวนเกินราคาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และสมาคมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกรับหน้ากากอนามัยไปจำหน่าย โดยจัดสรรให้ร้านละ 200 ชิ้น เป็นเงิน 400 บาท ซึ่งสมาคมจะจัดส่งกระจายหน้ากากอนามัยไปยังร้านขายยาของสมาชิก โดยจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง ด้าน Facebook ของนายเทพรักษ์ ประธานสภาที่ปรึกษาสมาคมร้านขายยาระบุว่า ผมผิดไหมที่ปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีสมาคมร้านขายยา ร้านขายยาทั่วประเทศ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนในประเทศ และยังคอมเมนต์ว่า ผมต้องการให้หน้ากากอนามัยมีขายทั่วประเทศ และราคายุติธรรมครับทำให้สมาชิกร้านขายยาทั่วประเทศให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดได้สอบถามประเด็นนี้กับนายวิชัย อธิบดีกรมการค้าภายใน โดยนายวิชัยปฏิเสธว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง และทางกรมการค้าภายในได้อนุมัติหน้ากากอนามัยให้กับร้านขายยาที่เป็นสมาชิกของสมาคมร้านขายยาแล้ว ตอนนี้รอเพียงแต่ว่าถ้ามีหน้ากากอนามัยผลิตออกมาเมื่อไหร่ ก็จะส่งมอบให้กับทางสมาคมร้านค้าได้ทันที ทั้งนี้อธิบดีกรมการค้าภายในได้อธิบายว่าที่ผ่านมาเกิดปัญหาที่สมาคมยังไม่ได้รับหน้ากากอนามัยเนื่องจากตามปกติแล้วการส่งมอบหน้ากากจะต้องกระทำผ่านบริษัทผู้ผลิตหน้ากากกับร้านขายยาที่เป็นสมาชิกสมาคมโดยตรงตัวสมาคมร้านขายยาเองไม่สามารถมาทำสัญญารับซื้อหน้ากากจากผู้ผลิตได้และช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวทางสมาคมยังไม่มีการส่งรายชื่อร้านขายยาที่ต้องการหน้ากากอนามัยมาให้กับทางกรมการค้าภายในเพียงจะมีการส่งรายชื่อมาเมื่อวันที่ 11 มีนาคมซึ่งกรมการค้าภายในก็ได้อนุญาตโควต้าหน้ากากให้แล้วหลังได้รับรายชื่อสมาคมมีการส่งรายชื่อมาแล้วแล้วเราก็มีการอนุมัติให้ไปแล้วรอรับของอย่างเดียวสมาคมเขาส่งรายชื่อมาส่งมาเมื่อวานส่วนสินค้ามีสินค้าพร้อมเมื่อไหร่ผมก็ส่งให้ทันทีสำหรับประเด็นเรื่องที่มีการขอให้ทางสมาคมขอโทษตนนั้นทางอธิบดีกรมการค้าภายในปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงและระบุว่าตนเพียงแต่บอกกับสมาคมร้านขายยาไปว่าครั้งก่อนที่สมาคมออกมาแถลงทำให้กรมการค้าภายในเสียหายอยากจะให้ชี้แจงข้อเท็จจริงให้สังคมเข้าใจด้วยถ้าเป็นไปได้แต่การขอโทษนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอนุมัติหน้ากากหรือไม่อนุมัติหน้ากากให้สมาคมแต่อย่างใดคืออนุญาตแล้วแต่คุณออกข่าวออกสื่อคราวที่แล้วคุณต่อว่ากรมการค้าภายในคุณช่วยชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยแค่นั้นแหละครับ